จะเรียกว่าแปลกแต่จริงก็ได้นะครับ ที่สสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดนครศรีธรรมราช บุคคลในภาพที่หนึ่งนี้ที่ออกมา confirm หมายความว่ามายืนยันว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้ก้าวก่ายการบริหารงานในรัฐบาล อันนี้เป็นความคิดเห็นของสสในเมืองไทย แต่เป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ ที่เป็นคนละพรรคกับพรรคเพื่อไทย แต่เป็นสสที่อยู่ในฝากฝ่ายรัฐบาลกับรัฐบาลปัจจุบันนี้ ออกมายืนยันว่าทักษิณไม่ได้ก้าวก่ายการบริหารงานในรัฐบาล อันนี้เป็นความคิดเห็นของสสท่านนี้ครับ พวกเราเพื่อนๆฟังแล้วอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เป็นที่น่าสังเกตก็คือเป็นความคิดเห็นของพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยปัจจุบันนี้ ซึ่งทำงานในรัฐบาลเดียวกัน พูดอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้ใกล้ชิด เป็นคนทำงานจริงๆนะครับ อยู่ฝ่ายรัฐบาลเป็นทัพเป็น นักการเมืองที่ทำงานกับรัฐบาลทำงานด้วยกัน แต่มองว่าทักษิณไม่ได้ก้าวก่ายการบริหารงานในรัฐบาล แต่ตรงกันข้ามกับ นักวิชาการบางคนที่อยู่ถึง ประเทศญี่ปุ่นครับ หมายความว่าอยู่ไกล แต่มาร่วงรู้ว่าทักษิณ เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมือง หรือว่าเข้ามาก้าวก่ายงานบริหารประเทศ คนคู่นั้นก็คือนี่แหละครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นี่แหละที่ออกมาพูดว่าทักษิณเคยรู้สึกหงุดหงิดสมัยเป็นนายก กับผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญหมายถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในตอนนั้น แต่วันนี้กลับทำแบบเดียวกัน ถ้าทักษิณหวังดีกับรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ควรจะยุ่งกับการเมือง อันนี้คือ ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ออกมาพูดว่าทักษิณยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือว่ายุ่งการเมือง แต่คนที่อยู่ในเมืองไทยครับกลับมองว่า ทักษิณไม่ได้ก้าวก่ายไม่ได้บริ ในการบริหารงานในรัฐบาล แต่คนที่อยู่ไกลถึงญี่ปุ่นกลับมองว่าทักษิณ มาก้าวก่ายมายุ่งกับการเมือง ผมก็อยากจะถามพวกเราว่าพวกเราเชื่อใครระหว่างคนอยู่ไกลกับคนอยู่ใกล้ครับ คนอยู่ใกล้เขาบอกว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ มาล่วงล้ำล่วงเกินการบริหารงาน ของรัฐบาล แต่คนที่อยู่ไกลอยู่ถึง ญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่นกับ คิดว่าหรือมองว่าหรือว่าจินตนาการหรือว่าฝันว่า ทักษิณชินวัตร มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองทำให้การเมืองมีปัญหา ถ้าทักษิณหวังดีกับรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ควรจะยุ่งกับการเมือง อันนี้คือ ความคิดเห็นหรือว่ามุมมองหรือว่าสายตาของคนที่มองมาจาก